ค่ะละกลับเข้าสู่ช่วงนี้นะคะเรามารู้หลักการดีกว่า
ค่ะ
ในการที่จะใช้ชีวิตและเป็นแบบเหมือนหลักการแบบทางรอด
อืม
ที่เราจะอยู่ได้อย่างไรในเมื่อโลกมันแปรปรวนแบบนี้
<laughs> จะอยู่ยังไงให้เป็นสุขใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเราจะอยู่ยังไงให้แบบว่ารับมือกับมันได้เตรียมพร้อมกับมันได้นะคะอันนี้เป็นแบบหัวข้อนะคะเผยทางรอดครอบครัวไทยในยุคที่ธรรมชาติเริ่มลงโทษ
ค่ะ โอ้
นะคะซึ่งเป็นเหมือนกับว่าเป็นหลักการคิดของ3ศาสตร์ด้วยกันนะคะ3ศาสตร์ในที่นี้คือพุทธศาสตร์นะคะด้านวิทยาศาสตร์และด้านโหราศาสตร์นะคะซึ่งเป็น3มุมมองจาก3ท่านที่เราจะรู้จักกันดีนะคะ
อา ค่ะ
ท่านแรกนะคะนั่นก็คือท่านววชิระเมธีนั่นเองนะคะแล้วก็ท่านที่2นะคะนั่นก็คือดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยานะคะและท่านที่3ค่ะคือโหรกรหฤทธิ์นะคะบัวสวงนั่นเองนะคะท่านทั้ง3นี่นะคะเป็นผู้รู้ทางแบบว่าศาสตร์ที่ตนเองโดยเฉพาะเลยนะคะอย่าง3ศาสตร์ที่เราบอกเมื่อกี้ท่านได้สรุปมา4ข้อ4ข้อด้วยกันที่ครอบครัวไทยเนี่ยจะอยู่รอดได้ในเมื่อยุคที่มันเป็นแบบนี้นะคะก็บอกว่าอย่างแรกคือไม่ตกหลุมพรางข่าวสาร
อืม ค่ะ อืม อืมอย่ารับรู้ได้แต่อย่าเชื่อมาก
ใช่แล้วนะคะก็คือว่าคนเดี๋ยวนี้เนี่ยข้อมูลข่าวสารมันมาไว
ค่ะ
มาไวมันก็ไปไวแล้วมันก็หลากหลายมากคนเรานะคะรับข่าวสารมาโดยที่แบบว่าไม่ได้ใช้ความรู้พิจารณาว่ามันจริงหรือไม่จริง
เออ ค่ะ อืม ใช่
แล้วก็ทำแบบว่าแปลสภาพข่าวสารเนี่ยกลายเป็นข่าวลือ
อืม
เออนั่นแหละ
ก็ไล่มาตั้งแต่เมื่อยุคแรกๆอะนะโลกจะแตกปี2000อะไรนั่นน่ะเออ
<laughs> ล่าสุดเราไม่เอ่ยถึงแล้วกันแต่ว่าก็ได้ฟังกันมาบางคนเชื่อบางคนไม่เชื่อ
ใช่ก็เรียบร้อยไปแล้ว อืม
เกิดการแบบว่ามีข้อคิดเห็นที่ขัดแย้งกันไป
ส่งผลเยอะนะคะอันนั้นแบบเดือด่ร้อนหลายๆหน่วยงานนะอืม
ใช ค่ะท่านวอก็ได้กล่าวไว้ด้วยนะคะว่าปัญหาของคนไทยทุกวันนี้เนี่ยคนเราเนี่ยชอบให้ความคิดเห็นแต่ไม่ค่อยชอบหาความรู้
อืม
คือไม่มีความรู้เพียงพอได้แต่วิจารณ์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 นั่นแหละ
ค่ะ อ้าปากอย่างเดียวแต่สมองไม่ได้ทำงาน
ใช่นะคะแล้วก็บอกเมื่อไม่มีความรู้เนี่ยการแสดงความคิดเห็นออกไปมันก็เพียงเป็นเพียงแต่ว่าเป็นความรู้สึกมาจากความเชื่อเท่านั้น
ค่ะ
นะคะคล้ายๆอย่างที่เรารู้กันดีนะคะแล้วก็ซึ่งไม่รู้หรอกว่าเรื่องนั้นจริงหรือไม่จริงอย่างไรกลายเป็นการส่งต่อความกลัวหรือความงมงาย เห็นไหมเข้าเลย
ค่ะ อืม
นะคะแล้วมีคำพูดของท่านวออีกนะคะนี่ชอบมากต้องพูดเลยเขาบอกว่า
ค่ะ
เรื่องผ่าน การข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยมันผ่านมาจากเทคโนโลยีระดับสูงแต่เอาไปใช้ด้วยภูมิปัญญาระดับต่ำส่งต่อความงมงายในระดับชาติ
อืม นะ
นะ
จริงนะคะ
จริง
ขยายไปมุมกว้างเลยนะ
ใช่ไม่ว่าข่าวสารจะมาจากช่องทางนี่มันลึกลับซับซ้อนไฮเทคแค่ไหน
ค่ะ อืม
ถ้ายังไม่มีภูมิปัญญาในการที่จะพิจารณาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยก็เปล่าประโยชน์
ใช่ คล้ายๆกับ
แล้วก็จะกลายเป็นความงมงายไปเรื่อย
คล้ายๆกับเหมือนที่เขาบอกว่าไงนะมนุษย์เป็นคนสร้างเทคโนโลยีให้มันล้ำสมัยขึ้นมาเองแต่กลับตกไปเป็นทาสของสิ่งที่ตัวเองสร้างใช่ไหม
แต่สมองเราอ่ะไม่ทันมัน
เออใช
นะ
่
อันนี้ก็เป็นคำพูดจากท่านวอนะคะซึ่งแบบว่าอยากจะมาถ่ายทอดมากๆในวันนี้นะคะก็คือว่าเราต้องวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารนั้นก่อนที่จะเชื่อนะคะอีกอย่างหนึ่งคืออย่าขาดธรรมะค่ะอันนี้สำคัญเลยนะคะก็คือว่าเราเนี่ยเป็นพุทธศาสนิกชนอยู่แล้วนะคะหลักธรรมะต่างๆเบื้องต้นเราทราบอยู่แล้วนะคะเขาบอกว่าถ้าคนเราเนี่ยขาดธรรมะก็จะเกิดความละโมบโลภมาก
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ ค่ะ ใช่
ละโมบโลภมากในที่นี้คือการทำลายธรรมชาติไม่รู้จักพอสักทีเรื่องพลังงานหรือว่าอะไรต่างๆนานาเบียดเบียนทรัพยากรนะคะก็ทำให้เกิด
อืม ค่ะ
แบบนี้ขึ้นมากฎธรรมชาติต่างๆนะคะก็อยากให้ใช้เรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะก็คือว่าใครทำสิ่งใดกับใครย่อมได้สิ่งนั้นเป็นการตอบแทน
อืม ถูกต้อง
ทำลายธรรมชาติ วันนี้ธรรมชาติก็มาทำร้ายเรา
เรียบร้อยไปแล้ว
เรียบร้อยไปแล้วนี่เป็นกฎแห่งกรรมของหลักพระพุทธศาสนาง่ายๆเลยนะคะดังนั้นก็ต้องมีธรรมะในใจคือศีลห้านั่นเองนะคะแค่นี้เองนะคะถ้าเกิดว่าคุณทำประพฤติตามศีลห้าได้ก็จะดีค่ะต่อไปค่ะหัดอยู่อย่างสมถะ
ใช่ อืม อืม ค่ะ อา
ง่ายๆเลยสมถะในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าอู้ไปอยู่โดดเดี่ยวแบบนี้ก็ไม่ใช่นะคะ
<laughs> เกินไป
อยู่แบบเรียนรู้พึ่งพาธรรมชาติได้
ค่ะ
พึ่งพาธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติได้ดีเคารพธรรมชาติเท่านั้นเองนะคะที่แบบว่าจะอยู่ได้คือไม่ฟุ้งเฟ้อ
อืม
ไม่
ยึดหลักพ่อหลวงของเราไงอยู่อย่างพอเพียง
ใช่ เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะคะก็คืออยู่แบบว่า
ค่ะ อืม
เหมือนคนโบราณอ่ะ
ใช่ มันมีแบบว่าสื่อออกมาเผยแพร่อยู่ตัวหนึ่งแล้วก็แบบเหมือนเป็นการสอบถามคนประชาชนทั่วไปที่แบบว่า
ค่ะ อืม
เป็นครอบครัวเป็นคนกรีดยางเลยใช่ไหมเคยได้ดูไหมคะใช่
ค่ะ อ๋อในโรงหนังอืม
ใช่แล้วเขาจะบอกว่าเหมือนแบบรู้สึกยังไงกับเศรษฐกิจพอเพียงอะไรเงี้ยมันมีคำพูดที่เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นยังไงแต่รู้สึกว่าแบบดีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเนาะถ้าเราแค่ให้เราได้ทำอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกว่าเป็นยังไงแต่แบบทำแล้วมันดีอะเออ
ใช่ อืมใช่แล้ว
ถ้าทำแล้วมันดีก็ต้องทำค่ะทำต่อไป
ค่ะเหมือนกับแบบว่าคือไม่มีเงินเก็บเยอะแต่ว่าพอมีพอกินเออ่
อืม ใช เนาะ
นั่นแหละว่าเพียงพอนะคะคือบางทีเราอาจจะไม่ต้องเข้าใจทฤษฎี
ค่ะ ใช
มากก็ได้แต่ถ้าเข้าใจคำแค่ว่าสองพยางค์เนี่ยคือพอเพียง
่ ค่ะ แล้วมันจะเพียงพอ
เออเราพอรู้จักพอก็โอเคแล้วนะคะ
ถูกต้อง
และอีกอย่างหนึ่งค่ะคือต้องหันมาช่วยกันเยียวยาโลกใบนี้แล้วแหละ
อืม
เนี่ยคือสิ่งที่ต้องทำคือเราแบบว่าเบียดเบียนเข้าไปเราก็ต้องทำอะไรทดแทนไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้นะคะการเก็บขยะหรือลดการใช้ทรัพยากร
ค่ะ อืม
ง่ายๆใกล้ตัวคือเดินห้าง
อา
เดี๋ยวนี้เขาจะต้องใช้ถุงผ้า
ค่ะ
แล้วเขาก็จะแบบอย่างท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตคือไปเดินมาบอกว่าถ้าเกิดคุณใช้ถุงผ้าเนี่ยจะลดได้1
ค่ะ
บาท
อ๋อ
ถุงพลาสติกมีค่าเท่ากับ1 บาทอะไรเงี้ย1 บาทก็มีค่ามาก
ค่ะใช่หลายๆคนน่ะเนาะ
นะ ไม่เป็นไรหรอกแค่ถุงเดียวบาท2
แบบ
บาทไม่เป็นไรหรอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสร้างขยะให้กับโลกใบนี้เยอะมาก
อืมใช่ ต้องแต่ว่านั่นแหละหลายๆหน่วยงานหลายๆองค์กรต่างๆนะดารานักร้องนักแสดงอะไรต่างๆมาร่วมรณรงค์กันเราเห็นมาตั้ง่แต่แบบว่านานมากเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าเหมือนดูแลกลับมาให้การรักษาคุ้มครองโลกของเรา
ใช อืม ค่ะ
โลกร้อนถุงผ้าอะไรอย่างที่พี่นุกบอกนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นแบบเหมือนอยากจะให้แบบทำกันจริงๆอะลงมือทำกันจริงไม่ใช่แบบว่าเหมือนร่วมกันรณรงค์คนฟังก็ฟังแล้วก็มาพูดต่อๆกันไปว่าอยากจะทำแต่ไม่มีใครทำจริงๆสักคนหนึ่ง
อืม ใช่ อืม ใช่เชื่อนะว่าคนไทยมีความคิดที่ดีอยากจะดูแลธรรม่ชาติแต่ว่า
ใช ค่ะ
ขาดคนทำ
ถูกต้อง
อาจจะทำแค่กลุ่มเล็กๆน้อยๆคือมันเป็นพลังหนึ่งก็จริงแต่
อืม ค่ะ
มันยังไม่พอไง ดังนั้นก็ทุกคนนะคะเข้าปีใหม่แล้วก็อยากให้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตกันนิดนึง
ค่ะ
<chuckles> เพราะว่า
คิดดีต้องทำด้วย
ใช่กลัวว่าแบบคำทำนายต่างๆซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะได้ยินกันเยอะนะต้นปีนะ
<laughs> ใช่
ว่าเดี๋ยวกลางปีจะมีอะไรสิ้นปีจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็คือรู้ไว้เพื่อที่จะให้เตรียมตัว
ค่ะ
ว่ามันอาจจะมากขึ้นก็ได้หรือมันอาจจะลดลงก็ได้แต่ถ้าเกิดเราทำในวันนี้แล้วเนี่ย ก็น่าจะแก้ไขได้ล่ะ
ถูกต้องนะคะ
นะคะไงฝากกันไว้ด้วย
อยู่ให้เป็น อย่าตื่นตระหนกให้มันมากนัก
นะคะ ใช่สีหลังไม่ตกเป็นหลุมพรางของข้อมูลข่าวสารนะคะแล้วก็อย่าขาดธรรมะนะคะรักษาศีลห้านะคะอีกทั้งอยู่อย่างพอเพียงแล้วก็ดูแลรักษาธรรมชาติค่ะ
ค่ะ
แค่นั้นเอง
เรียบร้อยไปแล้วจะได้อยู่อย่างมีความสุขนะคะ
ใช่
มาของจีบ้างดีกว่าเอาใจสาวๆกันเหมือนเช่นเคยค่ะสำหรับผู้หญิงคิดเป็นขาดไม่ได้เลยนะคะเอาใจสาวๆที่มีปัญหากับการกรีดอายไลเนอร์ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ กรีดอายไลเนอร์ไม่เท่ากัน
จะบอกว่าเมื่อก่อนก็ ใช่เมื่อก่อนก็มีเหมือนกันยังไม่ค้นพบไงยังแบบว่าไม่ชำนาญการอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าอันนี้มีขั้นตอนใหม่มาฝากกันเชื่อว่า
ค่ะ
ถ้าลองทำแล้วง่ายมากๆโดยการหาวัสดุใกล้ๆตัวนี่แหละเจ้าช้อนกาแฟหรือว่าช้อนตักขนมเค้กเล็กๆเนี่ยค่ะมันช่วยได้นะแล้วก็
คือ ช้อน ค่ะ
มีประโยชน์กับดวงตาเสร็จสับเลยรวดเดียวนะคะเดี๋ยวเรามีคลิปมาฝากกันเป็นคลิปน่ารักน่ารักนะคะสอนเกี่ยวกับการกรีดอายไลเนอร์ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
そうこなくっちゃ。やるじゃないの。ありがとう。私を使って。え、もっときれいにしてあげる。うん。うん。
ค่ะมาฝากกันใช่ไหมหลายๆคนแบบว่ายังทำไม่ได้ก็แบบว่าลองดูนะ
ก็สร้างสรรค์นะเออ ใช่ต้องลองต้องแบบว่าทาบแล้วก็ลองดูอืม
อืม ใช่คิดว่าถ้ามีตัวช่วยแบบนี้น่าจะง่ายสำหรับสาวๆมือใหม่นะ
น่าจะง่ายขึ้นเพราะบางทีแบบเล็งสองข้างสองข้างสองข้างไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเออ
ใช่ จะบอกว่าปัจจุบันนี้บางทีแบบว่ากรีดเองได้แล้วแต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะปัญหาตรงที่แบบว่าใช่เรากรีดได้จริงแต่มันไม่เท่ากัน
มันไม่เท่ากันอืม
<laughs> ใช่ค่ะอา
นั่นแหละ <laughs> เพราะตาไม่เท่ากันหรือเปล่า
ถูกต้อง โอ้บางทีแบบหางแบบข้างนี้สวยเอ๊ะทำไมข้างนี้มันไม่เหมือนข้างนี้
เออข้างนี้ชี้ขึ้นข้างนี้มันไปตรงนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมปัญหาหนักเลยต้องมานั่งลบทำใหม่
ใช่แต่เธอถ้าใช้ช้อนหรือว่าคล้ายๆเราขีดเส้นบนหนังสืออะเราต้องใช้ไม้บรรทัดอะมันเหมือนกันเออ
เออใช่ ค่ะ อืม เหมือนแบบอายแชโดว์ก็ได้นะการที่แบบว่าเหมือนจะทำอายแชโดว์ให้เฉี่ยวๆเงี้ยเขาบอกว่าให้เอาสกอต TAPE ใสอะค่ะแปะไว้อย่างงี้ก่อนแล้วเสร็จแล้วเราก็แบบทามันก็จะได้อายแชโดว์ที่แบบว่าเฉี่ยวแหลมขึ้นตามสกอต
อืม อ๋อ
TAPE ของเรานั่นเองอา
ใช่แต่อันนั้นโอ้โหใช้สกอต TAPE ปิด
ใช่ไหม
บางทียี่ห้อดีเกินนะปิดแล้วมันแบบเอาแป้งออกไปด้วยอะไรเงี้ยแต่ใช้ช้อนลองดูนะคะ
เออ เหนียวเชียว นะคะ ถูกต้องค่ะ
ทุกบ้านน่าจะมีแหละอืม
อืมช้อนกาแฟของคุณพ่อคุณแม่
ใช่เราไม่ต้องใช้มือแบบว่าไปโดนหน้าโดนตาด้วย
หยิบมาสักคันหนึ่ง ใช่ นะคะไม่แน่ว่าต่อไปเปิดกระเป๋าเครื่องสำอางของสาวๆจะเจอเจ้าช้อนนี้ทุกคน
มีช้อนอยู่ <laughs> ลองเขียนปากลองเขียนปากกับตาแบบเมื่อกี้เนาะจะได้แบบคุยกับมันได้โอ้น่ารักเชียว
นะคะ เออเนาะ ค่ะ ฝากกันไว้ลองไปทำตามดูค่ะ
ค่ะอืมใช่แล้วนะคะเอาละค่ะท้ายช่วงนี้นะคะก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกนะคะเมื่อกี้ทีมงานงี้แล้วว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อช่วงหน้านะคะใครรู้จักกลิ่นนมแมวไหม
อืม ค่ะ เออหมุนแล้วไม่ทันแล้ว ค่ะ ก็รู้จักค่ะที่เขาเอาใส่แบบใส่ขนมทานใช่ไหมเออ
คุ้นๆไหม ใส่ขนมเออใช่นอกจากจะมีประโยชน์ในขนมแล้วนะคะยังมีประโยชน์อื่นๆกับงานบ้านงานเรือนของคุณด้วยนะคะในช่วงหน้าเดี๋ยวมาทราบกันในตอนนี้ไปพักกันก่อนค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ